สวัสดีครับ ผมหนุ่มนะครับ Energy DD วันนี้จะพามาดูว่า Wall Charge รถไฟฟ้า อี วี นะครับ ควรจะมีกี่รุ่นกี่ประเภทคร่าวๆ โดยประมาณครับ ติดตามครับ หลายคนนะครับจะถามเรื่องว่าใช้รถ อี วี มันประหยัดจริงไหมปัญหาเยอะไหมจริงๆเอาที่ผมใช้งานเลยนะ ก็ยังไม่เคยเห็นปัญหาเรื่องระบบแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการใช้มันประหยัดจริงไหมผมบอกจริงๆผมขายรถน้ำมันออกหมดแล้วแบตวิ่งทีหนึ่งวิ่งห้าร้อยโลผมไปพิษโลกเนี้ยยิงยาวๆถึงเลยไม่ต้องแวะชาร์จนะครับยังเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการประหยัดนะครับมันเฉลี่ยแล้วอะถ้าไปชาร์จปั๊มข้างนอกอะมันตกอะกิโลละแพงสุดไม่เกินบาทห้าสิบ แต่คุณเติมน้ำมันอะเฉลี่ยกิโลหนึ่งอะต้องมีสามบาท โดยประมาณบวกๆด้วยนะเพราะฉะนั้นอะไอ้ตรงเนี้ยมันก็ประหยัดไปครึ่งนึงแต่โอเคระยะทางบวกกับคุณต้องแวะชาร์จคุณอาจจะต้องคำนวณว่ามันมีที่ชาร์จที่ไหนหรือคุณอาจจะต้องจอดชาร์จนานกี่นาทีอันนั้นคุณอาจจะต้องวางแผนนิดนึงแต่เชื่อผมในอนาคตอะกระแสมันมาอยู่แล้วคุณได้ใช้มันแน่จะมีคนบอกว่าใช้ก่อนประหยัดก่อนใช้ที่หลังประหยัดกว่า อันนั้นมันก็แล้วแต่คนจะคิดแต่ว่าเราเองเราอยากให้มองว่า ถ้ามันลด cost เราได้ตั้งแต่เริ่มต้น มันก็ดีกว่าไหมนวัตกรรมตอนนี้มันเปลี่ยนมันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่เปิดใจหรือคุณไม่รับมันไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆไม่ยอมตามกระแสนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะครับก็ก็ก็ค่อยไปศึกษากัน wall charge ในท้องตลาดเนี่ยมันมีราคาถูกราคาแพงเราก็ไม่รู้เนื่องจากเขาขายออนไลน์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการจะซื้อของราคาที่มันเป็นหมื่นเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อกับร้านค้าตัวแทนจำหน่ายให้ดูที่มันมีมั่นคงหรือมีคนติดตั้งหรือมีคนที่เขารับผิดชอบดีกว่ามันจะได้ไม่มีปัญหากันไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่อง ซื้อมาใช้ไม่ได้คืนเงินไม่ทะเลาะกันอีกนะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่า wall charge ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับบางครั้งโอ้ยสิบเอ็ดกิโลยี่สิบสองกิโลไปเลยแต่รถคุณรับได้แค่เจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ไม่จำเป็นไงผมถึงได้บอกว่าคุณต้องดูพื้นฐาน basic รถก่อนงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าที่บ้านผมนะครับเป็นบริษัทด้วยเราใช้ระบบไหนกันบ้างเป็นแบบไหนกันบ้าง ความรู้เบื้องต้นนะครับว่า wall charge ของรถเนี่ยมันจะมีอยู่กี่ประเภทกี่แบบนะครับเบื้องต้นโดยปกติแล้วเนี่ย wall charge โดยทั่วไปถ้าเป็น single phase นะครับมันจะเริ่มสตาร์ทที่เจ็ดกิโลหรือ เจ็ดพัน วัตต์ต่อชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นรถจีนที่มันวิ่งอยู่ในบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น single phase เนี่ยหรือว่าบอร์ดของรถเนี่ยรับได้เนี่ยก็คือไม่เกิน เจ็ดพัน วัตต์ หรือ สามสิบสอง แอมป์นะครับทีนี้หลักการของมันให้คิดง่ายๆนะครับว่าบ้านโดยทั่วไป standard เนี่ยมิเตอร์จะอยู่ สิบห้า แอมป์ถึง สี่สิบห้า แอมป์ หมายความว่า minimum อ่ะต่ำสุดเนี่ยคือ สิบห้า แอมป์สูงสุดที่คุณใช้ได้คือ สี่สิบห้า แอมป์แต่ wall charge ของคุณเนี่ยกินไปแล้ว สามสิบ เพราะฉะนั้นคุณเหลือ สิบ กว่าแอมป์ใช้ในบ้านมันไม่พอ มันถึงได้มีการไปเปลี่ยนมิเตอร์นะครับ ขอเป็น สามสิบทับร้อย สามสิบ แอมป์ maximum สูงสุดคือ ร้อย แอมป์เพราะฉะนั้นคุณใช้ สามสิบ แอมป์มันคือขั้นต่ำคุณจะเหลืออีก เจ็ดสิบ แอมป์เอาไว้ใช้ในบ้าน ไฟมันก็จะไม่ตัดเวลาคุณใช้บ้าน โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณนี้บางรายบอกว่าเอ้ยลูกค้าจะไปเปลี่ยนเป็นสามเฟสเป็นนู่นนี่นั่นจริงๆมันไม่ได้จำเป็นนะครับ มันต้องดูว่าคุณจะใช้สามเฟสบ้านคุณพื้นฐานใช้ไฟเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า มันไม่ได้ใช้ไฟเยอะขนาดนั้น คุณไปเปลี่ยนสามเฟสเนี่ยคุณต้องไปเปลี่ยนสายไฟ main จากหน้าบ้าน เข้ามาในบ้านต้องเปลี่ยนตู้คอน sumer ใหม่ต้องอะไรใหม่ยุ่งยากมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นสายไฟที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยคุณแค่แค่ไปขอขยายเปลี่ยนมิเตอร์ซะมันประหยัดกว่า เพราะว่าคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนตู้ main ข้างใน ความจำเป็นมันอยู่ที่ว่าเราบริหารจัดการยังไง คุณเริ่มสตาร์ทตั้งแต่สี่ทุ่มเนี่ย คุณใช้อยู่ เจ็ดพัน วัตต์ หกพัน วัตต์เนี่ยแปด เจ็ดแปด ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ แบตคุณเนี่ยรถโดย standard จะอยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโล ร้อยเปอร์เซ็นต์ของรถนะ หกสิบถึงแปดสิบ กิโล แล้วคุณชาร์จชั่วโมงละ หกถึงเจ็ด กิโล สิบ ชั่วโมงก็เต็มแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้น อย่างผมมี Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า รถตู้เนี่ย ตัวมันเองนะแบบเนี่ย ตัวมันเนี่ยร้อยประมาณ ร้อยสิบ กิโล เพราะฉะนั้นแล้ว ร้อยสิบ กิโลคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราชาร์จชั่วโมงละ เจ็ด กิโลนะครับ เพราะฉะนั้น สิบ ชั่วโมงเนี่ยเพิ่งได้ เจ็ดสิบ กิโล มันยังไงก็ไม่เต็มนะครับ อ่ะ อันเนี้ยอยู่ที่ความแรงแล้ว คุณอยากจะได้แรงชาร์จทีนึง สิบเอ็ด กิโลหรือ ยี่สิบสอง กิโล คุณก็หวดเข้าไปมันจะได้เร็วขึ้น แต่เราไม่จำเป็นเราวางแผนได้ เพราะเราเองอ่ะเราใช้รถอ่ะไม่ได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว บางครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน ร้อยสิบ กิโล เราใช้ลงมาเหลือแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราชาร์จอีก สิบสอง ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมงก็เต็มแล้ว เพราะฉะนั้น ที โอ ยู ตั้งแต่หลัง สี่ทุ่มจนถึง เก้าโมงเช้า ผมคิดว่าเพียงพอ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น เอ ซี รถ เอ่อ ซีดานทั่วไปอ่ะ มันรับได้แค่ เจ็ด กิโล ไม่เกิน สิบเอ็ด กิโล รถที่เป็นเทพๆหน่อยเนี่ย รับเต็มที่ เอ ซี ยังได้ ยี่สิบสอง กิโล หรือรถที่มันธรรมดา standard มันรับได้ เจ็ด กิโล ไม่เกิน สิบเอ็ด กิโล คุณเอา ยี่สิบสอง กิโลไปชาร์จ มันก็ไม่เข้านะ มันก็เข้าได้แค่ เจ็ด หรือ สิบเอ็ด แค่นั้นเองนะครับ การเลือกถ้าจะให้ดี ถ้าเขาไม่ได้แถมแล้วคุณมีโอกาสจะไปซื้อ คุณใช้วิธีการคือไปเลือก wall charge ที่มันสามารถตั้งกระแสกระแสชาร์จนะครับ ตั้งแอมป์ได้ มันจะตั้งชาร์จ สามสิบสอง แอมป์หรือ สิบหก แอมป์หรือ สิบ แอมป์หรือ แปด แอมป์หรือ หก แอมป์อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราชาร์จให้มันเนี่ย ผมตั้งแค่ สิบถึงสิบหก แอมป์ กลางคืนเนี่ยหลังสี่ทุ่มหวดไปค่อยๆขึ้นเนืองๆเนืองๆเนืองๆเช้าเต็มพอดีนะครับแบตก็ไม่ร้อนเสื่อมก็น้อยลงบางคนบอกว่าโอ้โหหลักการเยอะต้องไปชาร์จแบตเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอไม่ต้องเต็มผมถามว่าชีวิตคุณจะลำบากอะไรขนาดนั้นคุณต้องชาร์จแม่งแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณวิ่งวิ่งไปหมดคุณต้องไปชาร์จปั๊มนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นจริงๆมันไม่ได้จำเป็นหรอกครับแค่กระแสที่ชาร์จมันไม่ต้องไปแรงค่อยๆเติมมันลินไปลินไปลินไปมันก็ save ได้ แค่นั้นเองนะครับเราก็เลยอยากจะแนะนำโดยประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น wall charge อีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ถ้าลูกค้าติดระบบโซลาร์เซลล์ของหัวเว่ย นะครับ wall charge ของหัวเว่ยตัวนี้ก็จะสามารถเลือกระบบกระแสโซลาร์เซลล์ เอาไปชาร์จกับรถได้เพียวๆ นะครับไม่ดึงไฟฟ้ามาคือ wall charge โดยทั่วไปนะครับมันจะไม่สนใจว่าแหล่งจ่ายมาจากไหนนะครับเมื่อคุณเสียบปุ๊บมันดึงเลยไฟเลย เจ็ดพัน วัตต์มาต่อชั่วโมงใส่เข้าไปถ้าเป็นของหัวเว่ยมันถูกตั้งค่าได้ว่า จะเอาแหล่งจ่าย นะครับจากโซลาร์เซลล์ pure ๆไหมหรือจะโซลาร์เซลล์ผสมไฟหรือจะไฟอย่างเดียวนะครับมันสามารถตั้งค่าได้หมดยังไงก็ต้องเลือกเพราะว่าราคามันสูงกว่าชาวบ้านอยู่แล้วแต่ว่าฟังก์ชันมันเยอะกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งคือไม่ได้เลือกสำหรับโซลาร์เซลล์มาชาร์จเป็นไฟบ้านอย่างเดียวแต่มันตั้งค่าได้ว่าจะเลือกเอามากี่แอมป์ในการชาร์จนะครับตั้งเวลาได้ในตัวมันเองดูผ่านแอปมือถือได้มี record ได้เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าว่าอยากจะชาร์จอะไรบางคนบอกว่าเอ้ยรถมันตั้งได้อยู่แล้วรถตั้งได้อยู่แล้วคุณก็ไปซื้อถูกๆใส่นะครับแค่นั้นเองนะครับก็จะมาแนะนำแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าบริษัทก็แถมมาอยู่แล้วก็เอาจากแถมแหละครับถูกดีไม่ต้องไปซื้อใหม่หรอกครับ เอาละครับถ้าใครมีปัญหานะครับรบกวนสอบถามหรือว่าทักไลน์มาได้นะครับตามรายละเอียดเบื้องต้นนี้ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับมาเรามีหลายทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube เว็บไซต์ นะครับทุกช่องทางละกันยังไงนะครับถ้าติดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ยังมีเบอร์โทรติดต่อลองสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วเราจะพยายามตอบหาคำตอบให้ได้มากที่สุดละกันขอบคุณครับ